สวัสดีค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆมาที่สวนบอนสี Enjoy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลอีกไม้หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างที่มีความสวยนะคะ เหมือนใบเนี่ยก็จะคล้ายๆผีเสื้อเลยนะคะ นี่ใบคล้ายผีเสื้อเลยนะคะ ใบนี้เป็นไม้เลื้อยนะคะ ชื่อว่าเงินไหลมาด่างขาว แค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามันเป็นไม้มงคลและเสริมทรัพย์ขนาดไหนและก็สวยด้วยนะคะ นี่แต่ก่อนเนี่ยขายดีมากเลยนะคะ ขายดีมากเลย เป็นไม้ที่ฟอกอากาศแล้วก็สวยด้วย ชื่อกระเพาะนะคะ เงินไหลมาด่างขาว ดูความสวยของเงินไหลมาด่างขาวนะเพื่อนๆนี่ดูเป็นไม้ด่างนะคะ เป็นไม้ด่างคล้ายๆผีเสื้อเลยนะคะ นี่เหมือนบางทีก็เหมือนรูปปลานะคะ บางทีก็เหมือนรูปปลา ดูความด่างความสวยแต่ก่อนนี่ขายใบหนึ่งใบละเจ็ดแปดร้อยนะคะ แย่งกันเลย นี่ถึงราคามันไม่แรงแต่ว่าถ้าเราทำสวยๆมันก็สามารถขายได้ แต่อาจจะราคาไม่แรงมาก แต่ว่าเราก็น่าสะสมที่คนไหนไม่มีก็น่าสะสมนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ